สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในสวนครับ ผ่านไปสิบสี่สิบห้าวันครับ หลังจากที่น้ำได้ท่วมสวนเราครับ ที่ได้มีการปล่อยน้ำจากเขื่อนครับมาท่วมเกิดความสูญเสียไม่ใช่น้อยเลยครับนะครับ วันนี้ก็น้ำก็ลดลงแล้วครับนาข้าวเราก็เรียบร้อยหมดครับ ตายหมดเลยครับ นี่ครับ สภาพหลังความสูญเสียนะครับ ที่น้ำได้ท่วมสวนนะครับ ก็ปลาที่เราเลี้ยงไว้กุ้งที่เราเลี้ยงไว้ก็ไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้นี่ครับระดับน้ำที่ขึ้นมาสูงนะครับ ประมาณประมาณนี้นะครับ ความสูงนะครับนี่คือคันคูเรา ตอนแรกเราก็มองว่าจะสูงแล้วนะครับ ไม่อยู่ครับ ปล่อยน้ำมาแรงมากครับ ทะลุมาจากด้านหลังทางนู้นครับ มาเข้าทะลักเข้ามาครับนะครับ บางส่วนที่อยู่สูงหน่อยก็ยังมีความเขียวอยู่ครับ กล้วยทางนู้น มาฝั่งทางนี้ก็เหลืองกันหมดแล้วครับครับมะม่วงก็ยังพอรอดครับ ไผ่ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ก็คิดว่าน่าจะรอดครับ นี่ครับฝูงปลาแล้วก็พอเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆครับ เห็นไหมครับ ยังมีนิดๆหน่อยๆครับหลงเหลืออยู่ครับ ที่ยังติดอยู่ในดางแล้วครับนี่ครับ เห็นไหมครับร่องรอยของน้ำว่าความสูงอยู่ขอบตะข่ายเขียวเราเห็นไหมครับนั่นแหละครับ ความสูงของที่น้ำท่วมครับ ก็ระดับเอวนะครับ เกือบหน้าอกนะครับ ทางนี้ก็รั้วทางนี้ก็ไปหมดเลยครับผลไม้เรา ก็ต้องเพิ่มคันคูใหม่ครับ สูงขึ้นอีกนะครับ แล้วก็มีการกั้นตะข่ายเขียวอ้อมรั้วเลยนะครับ ก็ต้องล้อมล้อมรั้วให้หมดเลยนะครับ ไปตรงนั้นก็กล้วยก็มีใบเหลืองครับ แต่ว่าก็น่าจะยังรอดครับ เพราะว่าก็ยังมีความเขียวขึ้นมาครับไผ่ต้นนี้ก็ไม่น่ารอดครับ ท่วมมิดเลยครับสองสามต้นทางนี้ครับไผ่ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ไปหมดเลยครับนี่ครับการสูญเสียของเราหญ้าหวานอิสราเอลเราก็เรียบร้อยครับ จมน้ำอยู่ เกือบสองอาทิตย์ครับสองอาทิตย์ได้ครับ ครับไปหมดเลยครับ หน่อไม้นี่ก็ล้มหักนะครับนี่บ่อใหญ่เรายังหลงเหลือปลาครับ เพราะว่าปริมาณน้ำที่ท่วมขึ้นมาก็อยู่ประมาณนี้ครับด่างเขียวก็คือตะไคร่ตะไคร่เขียวเรานี่ก็ยังกั้นอยู่นะครับ แต่ทางนี้ไม่เหลือครับ ตอนที่ช่วงน้ำมานี่ครับท่วมหมดมิดเลยครับ สูงกว่าขอบตะข่ายเราขึ้นมาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนได้ครับ คือมิดแหละครับ มิดมิดเลย ตรงนี้ก็ความสูงตอนที่น้ำท่วมจริงๆก็อยู่ที่ประมาณเกือบเมตรครึ่งครับ ไม่รวมในบ่อนะครับนี่รอบนอกที่เราไว้เป็นพื้นคันคูด้านในนะครับ นี่มาคูทางนี้ครับ ก็นี่ครับ อันนี้ก็จะมีสูญเสียน้อยหน่อยครับนู่นครับด้านหลังนู่นครับเป็นทางที่น้ำเข้ามา ครับจะพาเดินไปดูครับ ของเพื่อนบ้านก็ ลดลงแล้วครับน้ำ นะครับน้ำมาจากทางหลังนี่ครับอย่างนี้ นี่ครับมะพร้าวไม่เหลือครับมะพร้าวไม่รอดหมดเลย ยางนาก็ไม่น่าจะรอดครับต้นนี้ นี่ครับ มาจากนี่ครับ น้ำ นี่คือถนนนะครับนี่เป็นถนนด้านหลังของสวนนะครับ เป็นถนนด้านหลังของสวนเนี่ยน้ำตอนนี้ปริมาณน้ำตอนนี้น่าจะประมาณ เมตร หกสิบถึงเมตรแปดสิบได้ประมาณนี้นะครับเพราะตอนที่น้ำท่วมขึ้นมาเนี่ย จากคันคูลงไปถนนเนี่ย น่าจะสองเมตรสองเมตรสี่สิบสองเมตรห้าสิบได้นะครับความสูง นี่ครับสูญเสียครับน้ำทะลักเข้ามาจากถนนด้านหลังนี่แหละครับ ตอนนี้ก็ เบาลงแล้วครับ นะครับ มะม่วงตัวนี้ก็ไม่รู้จะยังไงครับ รอดหรือเปล่าไม่รู้ครับ สูญเสียเยอะครับ สู้กันใหม่ครับต้องใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนครับถึงจะเข้าที่ได้นะครับ นู่นครับ ครับยังไงก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ครับเริ่มทำได้แปดเดือนครับเดือนที่เก้ามาก็สูญเสียซะแล้วครับเริ่มทำเกษตร อินทรีย์นะครับอีกเกษตรพอเพียงนะครับ แบบเราเริ่มจริงจังเลยครับก็ทำมาได้แปดเดือนเข้าเดือนที่เก้าก็เป็นอย่างนี้เลยครับ ยังไงพบเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ